ครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ช่องคนรักควายนะครับมื้อนี้ พาพ่อพี่น้องมาเบิ่ง อ่าเลี้ยงควายนะครับ ในเสาร์ที่ ฝนตกรินนะครับ อากาศก็เย็นๆนะครับ ปล่อยควายเลี้ยงอยู่ทงนะครับ ฝนตกรินหนาวนะครับ ควายก็บ่แดด นะครับ บรรยากาศดี หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ พี่น้องก็แล้วเขาใกล้เบิดเลยนะครับ อีกบ่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้ว อ่าเพราะว่า ช่วงนี้รถเกี่ยวเขามันหลายนะครับ รถเกี่ยวเขาหลาย มันก็เลยเหลือไว้ก็ทุกปีนะครับ ควายก็ห้ามหาวครับถือฝน ปล่อยมามันแล่นเลย บ่ได้ฟังฟ้าฟังหมอกเลยแล้ว ควายน้อยถือฝนแห้งหาวเลยครับ สวัสดีครับคุณกินยา แม่นี่ก็ม่านไก่ออกแล้วครับ ไก่สิคลอดแล้ว ปีนี้เขาก็หมาน เอ่อเขาก็ได้กินน้องควายอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกเป็นตัวผู้ ใครเนี่ยครับตัวสองหมานอยู่เป็นตัวแม่ นะครับ มาเลี้ยงสองคนนะครับมันหลาย ตัวแต่คนเดียวก็สิเลี้ยงอยู่ใต้ แต่สองคนก็สิเลี้ยงหัวแคบได้ ควายน้อยมันมึนนะครับมันหาว มันถือฝนใหม่ กับบรรยากาศฟ้าครึ้ม ตกลิ้นมาสองมื้อแล้วครับ ฝนเมื่อวานกับมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ก็น่าจะคราวเดียวก็น่าสิออก พายุ หญ้าขโมง อย่างนี้มันสิแล้วครับ ตกแรงมากเลย จัดหาอาหารให้มัน ไอ้เนี่ยครับ ปีนี้อัดเฟือง อัดเฟืองก่อน ก่อนละสิบห้าบาทนะครับ เป็นยังไงเนาะครับ ทางหน้าพี่น้องเป็นดาวกล้วยไปเลี้ยงบ่นะครับ ทางนี้ช่วงนี้ก็พอมีหม่องเลี้ยงอยู่ครับ แต่ว่าตกแรงมาจักหน่อยมันก็เบิดหญ้ามันก็อึดหม่องเลี้ยงไล่กินแต่ตอเฟียงแห้งๆนะครับเฮ้ยลงไปไหมเฮ้ยนี่เลี้ยงควายปล่อยเลี้ยงธรรมชาตินะครับ เพราะว่าควายนี่เป็นสัตว์ที่สามารถนะครับแปลงหญ้าให้ธรรมชาตินี่ให้เป็นโปรตีนชั้นยอดได้นะครับ เพราะว่าในกระเพาะของมันเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นจุลินทรีย์พิเศษนะครับสิบ่มีในสิบ่สามารถพบในงัวในหยังนะครับสิมีแต่เฉพาะในควายนะครับมันสิไปแปลงอาหารหยาบเนี่ยครับให้เป็นโปรตีนแม่นี่จอยนะครับ มันเป็นควายทรงหนีควายโค้งนะครับ ปล่อยเลี้ยงไปนั่นจังซี่แล้วครับ ค่ำจักหน่อย เสือจักหน่อยก็ไล่เข้าไปคอกแล้งอะไรมาไหม ครับ พูนครับแม่ลูกอ่อนอยู่ไกลๆอยู่ สองตัว นะครับ เดี๋ยวพาเขาไปหาควายแม่ลูกอ่อน ไปเบิ่ง นกเอี้ยงมาเลี้ยงควาย ซอยนะครับ นี่ก็พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์คงฝูง ตัวใดมันงามมันก็ผสมเทียมเอานะครับ ตัวใดพอสำเร็จสุดหนึ่งเขาก็ใส่พ่อพันธุ์เจ้าของนะครับเพื่อเป็นการประหยัดรายได้ ประหยัดนะครับ รายจ่ายลงนะครับ ฟิฟิ มาเลยมามามา ธรรมชาตินกนะครับ มาหากินเห็ดพึ่งเฮาน้ำควายนะครับ บรรยากาศดีเลยครับลมดี อันนี้เขาก็ออกนะครับเลยสี่หามือนี่แหละ มา มาเลยมา บ่เฮ็ดหยังนะครับ กินแต่นม กินนมแล้วก็นอนท่าแม่ ตัวเมียครับ หมานอยู่ตัวนี้ นะครับ เป็นตัวแม่นะครับ สีก็พอใช้ได้อยู่นะครับ พองามอยู่ เฮ็ดให้มันลึงนะครับ มันคุ้น อันนี้ถือว่าซิฟฟี่นะครับ โอ้ นะครับ เป็นมุมนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า พอส่ำนี้เอาก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สองคนรักควายก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ลงคลิปต่อไป ก็จะได้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้นะก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ